ช่อง 3 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series รู้แล้วรอด
ระวังทานกุนเชียงอาจทำให้เกิดเป็นมะเร็งเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่
กุนเชียง เสี่ยงหรือไม่
บ้านเราก็กินกุนเชียงกันมาตลอดเลยจะเป็นอะไรไหม
กินมานานแล้วก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรนะ
เพราะลูกค้าบางคนก็คือกลัวแล้วมาพูดเหมือนกันว่า ไม่กล้ากินแล้ว
เกี่ยวข้าว มีดทำครัว มีดตะขอ มีดปาดตา มีดลัมโบ้ มีดหมอ มีดแล่ทูน่า มีดโต้ฮะอาวุธโบราณ มีดดาบเนี่ย
มรดกกรุงเก่า ช่างมีดโบราณ เรื่องจริงที่คิดถึง ยายเหยื่อกระสุน
ได้ยินเสียงรถข้างนอกนะวนไปวนมา4-5 รอบ รอบที่5เนี่ยมันยิงแล้วมันก็ไปเลย
กุนเชียงทอดนับเป็นอาหารยอดนิยมที่อยู่คู่กับครัวไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และวิธีการปรุงที่เรียบง่าย แต่ล่าสุดได้มีข่าวในโลกออนไลน์ว่าการรับประทานกุนเชียงอาจมีความเสี่ยงเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ เรื่องนี้มีมูลความจริงหรือไม่ และเราควรระมัดระวังอย่างไรในการบริโภคอาหารประเภทนี้ วันนี้เราจะพาไปหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องและปลอดภัยกันครับ
ตอนแรกที่เห็นเนี่ยแอบวิตกกังวลมากเลยว่าเอ๊ะบ้านเราก็กินกุนเชียงกันมาตลอดเลยจะเป็นอะไรไหม
ก็ยังงงๆอยู่นะ เพราะว่าก็กินมานานแล้วก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรนะ
กลัวยอดเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าบางคนก็คือกลัวแล้วมาพูดเหมือนกันว่า ไม่กล้ากินแล้ว
ก็มีชาวเน็ตนะครับโพสต์ Facebook บอกว่าระวังทานกุนเชียงอาจทำให้เกิดเป็นมะเร็งเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่คนก็ตื่นตระหนกกุนเชียงก็ขายยากคนที่เป็น FC กุนเชียงก็ตกใจนะครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์ข่าวนี้นิดหนึ่งนะครับตัวที่ทำให้คนสูบบุหรี่เป็นมะเร็งนะครับเวลาเราไปซื้อบุหรี่ซองบุหรี่ก็จะเขียนรูปเป็นมะเร็งปอดอันนี้เกิดแน่นอนนะมันไม่ใช่สารตัวเดียวกับที่อยู่ในเนื้อแดงนะครับคนละตัวกันการโพสต์อย่างนี้เหมือนเอามะม่วงไปเทียบกับแอปเปิลนะครับคนละเรื่องกันนะครับตัวที่อยู่ในบุหรี่ก็จะมีทั้งนิโคตินมีทั้งไฮโดรเจนไซยาไนด์มีทั้ง ไฮโดรคาร์บอนมีทั้งทาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณสูบวันนี้ พรุ่งนี้คุณเป็นมะเร็งต้องสะสมสูบนานๆสูบไปเรื่อยๆถึงจะเกิดเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นตัวนี้แยกกันไว้ก่อนนะครับไม่ได้เป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่ในกุนเชียง
กุนเชียงคือไส้กรอกแบบจีนครับโดยมีวิธีทำแบบดั้งเดิม มักใช้เนื้อหมูติดมันสับหรือบดหยาบ แล้วปรุงเค็มหวาน จากนั้นนำไปกรอกใส่ในไส้หมูที่ล้างสะอาดแล้ว แล้วนำไปอบหรือผึ่งแดดจนแห้ง ด้วยกระบวนการนี้ทำให้กุนเชียงสามารถเก็บรักษาได้นานโดยไม่ต้องแช่เย็น และยังคงรสชาติอร่อยเป็นเอกลักษณ์ จึงถือเป็นอีกหนึ่งวิธีการถนอมอาหาร ที่ได้รับความนิยมทั้งในอดีตและปัจจุบันนี้
ทีนี้ในกุนเชียงมีอะไรกุนเชียงทำมาจากเนื้อแดง นะครับทำมาจากเนื้อ นะสารที่ใส่เข้าไปในเนื้อเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเป็นยากันบูดนะครับที่อย.อนุญาตให้ใส่ได้ก็คือพวกไนเตรตไนไตรท์ นะครับ เขาให้ใส่ได้แต่ใส่กับพวกเนื้อแปรรูปก็คือพวกไส้กรอกกุนเชียงอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าพวกไนเตรตไนไตรท์เจอกับความร้อนสูงมันจะเปลี่ยนไปเป็นไนโตรซามีนไนโตรซามีนก็คือสารก่อมะเร็งตัวหนึ่ง แต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปได้ก็คือจะต้องใส่ไนเตรตไนไตรท์ในปริมาณที่สูงมากเพราะฉะนั้นกุนเชียงเนี่ยเขาจะอย.จะกำหนดว่าให้ใส่ได้ในปริมาณไม่เกิน250 ppm ในปริมาณนี้ ไนเตรตไนไตรท์ในกลุ่มของ ยากันบูดจะไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นพวกไนโตรซามีนได้ เพราะฉะนั้นกุนเชียงที่เขาใส่ ยากันบูดกลุ่มนี้ไม่มีทางจะเปลี่ยนไปเป็นไนโตรซามีนเลยเพราะว่าปริมาณมันน้อย เว้นแต่ว่า ใส่เยอะ เช่นกุนเชียงที่ผลิตแล้วไม่มีอย.ไม่มียี่ห้อไม่ใช่แบรนด์เนมผลิตกันเองใส่ใส่เข้าไปมันก็จะมีปริมาณเยอะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเป็นไนโตรซามีนได้
ข่าวเนี่ยมันทำให้มีผลกับพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันใช่ไหมคะข่าวอย่าง
มีผลพูดถึงมีผลมีผลมากค่ะแม่ค้าน่ะไม่กลัวแต่ก็คือลูกค้าน่ะจะกลัวมาพูดเหมือนกันว่า ไม่กล้ากินแล้วอันเนี้ยมันก็เป็นผลเสียกับแม่ค้ารู้สึกแม่ค้าก็จะวิตกกังวลไปด้วยค่ะ
แล้วทราบข่าวไหมคะที่เขาบอกว่ากินกุนเชียงเยอะๆเนี่ยเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ทำให้เป็นมะเร็งได้
พี่เคยเห็นในโซเชียลมีเดียนะคะแต่ว่า เราก็กินกันมานานแล้วเนาะกุนเชียงพี่ว่าถ้าเรานำมาปรุงอาหารโดยถูกหลักอนามัยถูกวิธีเนี่ยเราก็สามารถกินต่อได้ค่ะ
หากอยากรับประทานกุนเชียงอย่างปลอดภัยไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้างหรือสารก่อมะเร็ง สิ่งสำคัญอยู่ที่การเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือครับ และการปรุงอย่างถูกวิธีด้วยเพื่อความอร่อยที่มาพร้อมกับสุขภาพที่ดีไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อรู้แล้วรอดกับเรื่องนี้กันครับ รู้แล้วรอด กุนเชียงเสี่ยงหรือไม่
ถ้าเราลดความเสี่ยงนะก็คือ 1 กุนเชียงจะต้องไม่ใส่ ไนเตรตไนไตรท์สูงกว่าที่อย.กำหนดก็คือ 250 ppm อันนี้ปลอดภัย 100% ยังไงก็ไม่มีทางเปลี่ยน อันที่ 2 ถ้าเป็นผู้ประกอบการเจ้าใหม่ ที่มีเทคโนโลยีสูงขึ้นไปก็จะเป็น กุนเชียงหรือไส้กรอกปลอดสารกันบูด อันนี้ 100% เลยไม่มีไนโตรซามีนที่อาจจะเกิดได้ อันที่ 3 ก็ความร้อน ที่ใช้ในการทอดถ้าไม่สูงพอหรือน้ำมันใหม่น้ำมันใหม่คือไม่มีอนุมูลอิสระไม่เหม็นเหินนะครับมันก็ไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันต้องมี2องค์ประกอบคือความร้อนสูงมากๆกับมีอนุมูลอิสระมันก็ปลอดภัย นะครับเพราะนั้นก็อย่าไปใช้ น้ำมันหรืออะไรพวกนี้นะครับ อันที่ 4 อยู่ที่ผู้บริโภคแล้วถ้ายังใจรักกุนเชียงก็ต้องเลือกซื้อของที่ดีๆหน่อยทอดให้ถูกวิธีใช้น้ำมันใหม่ๆก็จะไม่เกิดความเสี่ยง ไม่อยากกินมันมากก็เอาไปนึ่ง เอาไปต้มก็ได้นะครับตัวนี้ก็ไม่มีทางที่เกิดเป็นไนโตรซามินได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตื่นตระหนกทานได้ตามปกตินะครับ
เคียวเกี่ยวข้าว มีดทำครัว มีดตะขอ มีดปาดตา มีดแลมโบ้ มีดหมอ มีดแล่ทูน่า มีดโต้ฮะอาวุธโบราณ มีดดาบเนี่ย
มรดกกรุงเก่า ช่างมีดโบราณ เรื่องจริงผ่านจอ The Series